สวัสดีครับผม Yo Life นะครับผมเรามาเปลี่ยนแนวเล่นเกมกันบ้างดีกว่าครับเล่น Roblox ทุกวันนะครับเดี๋ยวผมจะกลายเป็นเลโก้เอานะครับอันเกมนี้ก็มีชื่อว่าเกม Ark Survival Evolved นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันมือถือนะบ้านเดี๋ยวเราไปสร้างโลกกันดีกว่านะครับผมผมก็จะขออนุญาตลบ save เก่าออกก่อนนะครับเพื่อที่จะเป็นการเริ่มต้นใหม่เลยนะโอเค ผมจะเป็นโหมดยากสุดเลยนะครับผม แล้วก็ปรับโน่นปรับนี่นิดหน่อยนะครับให้มันสมดุลกับตัวเกมนะครับให้ผมเล่นง่ายขึ้นด้วยนะครับผม หลังจากที่ปรับแต่งอะไรเรียบร้อยนะครับเราก็เตรียมตัวสร้างโลกกันก่อนนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปสร้างโลกกันเราก็ต้องเริ่มจากการสร้างตัวใช่ไหมผมก็จะขอเลือกเป็นตัวผู้ชายแล้วกันนะครับผม นี่แล้วผมก็จะให้มันสุ่มเอานะครับผมอยากได้ตัวที่มันดำๆหน่อยนะครับ ไอ้นี่ไหม มันแต่มันไม่ดำมาเลยเดี๋ยวเราผมลองขอปรับอะไรนิดหน่อยก่อนนะครับ เผื่อมันจะเข้านะ มันก็ไม่เข้าอยู่ดีว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เออไม่เอาดีกว่านะครับผมสุ่มเอาดีกว่านี่แหละ นี่แหละครับผมโอ้โหไอ้ดำ เปลี่ยนชื่อก่อนเลยครับ ขอตั้งชื่อว่าเอ่อซูเปอร์ดำนะครับผม S U P R เอ่อเว้นวรรค D U M โอเคประมาณนี้เราก็ไปสร้างโลกเลยครับผม
I've been waiting for? You might be. I hope so. It's been so many cycles since I was her.
อยากดูกันใช่ไหมล่ะผมไม่ให้ดูหรอกครับผมกดข้ามเลยแล้วกันมาที่การสร้างโลกครับโอ้โห เหมือนภาพมันจะดำไปนะเดี๋ยวผมขอ ปรับแสงก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวมันสว่างเกิน โอเคครับประมาณนี้ เราเกิดมาที่เอ่ออะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปรับ ปรับเอ่อมุมมองก่อนผมเก็บของฟาร์ม pickaxe ขึ้นมานะครับผมนี่ได้ไปหนึ่งอันนะ เพื่อที่จะเอาไว้ทำการขุดพวกพวกหินพวกไม้อะไรพวกนี้แหละนะครับผมแล้วก็เอาไว้ใช้ป้องกันตัวด้วยนะ อี พี นี้ผมคิดว่าผมอยากจะลองจับสัตว์สักตัวหนึ่งครับให้มาเป็นเพื่อนเรานะใน อี พี แรกเลยตัวที่ผมเล็งไว้ก็จะเป็น Moschops นะครับแต่ถ้ายังไม่ได้ก็น่าจะต้องเป็น อี พี ต่อไปนะครับผมตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ผมได้ฟาร์มของนะผมก็ขอเร่งความเร็วนะครับเพื่อให้มันไม่น่าเบื่อเกินไปนะครับผม หลังจากที่ผมฟาร์มของเสร็จผมก็ได้มาเจอเจ้าตัวนี้ครับมันคือตัวอะไรครับผม เหมือนเป็นไก่งวงเลยนะครับแต่เลเวลมันนี่คือสูงมากเลยนะครับสองร้อยห้าสิบเลยเลือดก็เออหมื่นกว่าๆเลยนะครับที่ผมเห็นนะไม่แน่ใจนะครับว่ามันจับได้หรือเปล่าใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะหลังจากที่ผมเริ่มฟาร์มของได้นะครับผมก็วิ่งไล่ตามหา Moschops เลยนะครับเพื่อที่จะได้มาเป็นเพื่อนรักเรานะครับผมแล้วผมก็ได้มาเจอกับไอ้พวกแมลงพวกนี้นะครับผมก็ได้ฆ่ามันตายก่อนนะครับ ผมก็คิดว่านะผมถ้าผมยังไม่เจอ Moschops ใน อี พี นี้ผมก็ขอที่จะมีบ้านก่อนนะครับ แต่ก็คือบ้านก็ยังไม่ได้ครับเพราะว่าในการสร้างบ้านเนี่ยมันต้องใช้ทรัพยากรเยอะนิดนึงนะครับผมไม่เยอะนิดนึงหรอกเยอะมากเลยนะครับผมซึ่ง อี พี นี้ผมน่าจะทำเอ่อผมน่าจะฟาร์มได้ไม่เสร็จนะก็เลยจะขอข้ามเรื่องบ้านไปก่อนครับผมก็เดินมาสักพักนะผมก็เลยคิดว่าถ้าไม่เจอ Moschops ผมก็ต้องแบบว่าให้เลเวลแปดก่อนนะเพื่อที่จะได้ craft ไม้กระบองนะครับ พอผมคิดได้ยังไงผมก็เลยเริ่มมาตีไอ้เต่าครับผมให้เลเวลผม up ขึ้นเร็วๆเพราะไอ้เต่าเนี่ยคือ damage มันน้อยนะครับผมแล้วก็ฆ่าง่ายมากเลยนะครับผมอ้าวเดี๋ยวทำไมผมตีมันจนมันสลบเลยวะ ผมไม่สนนะครับ ผมจะเอาให้มันตาย ผมไม่ได้จับมันโอเค ประมาณนี้ผมก็ได้เลเวลมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ไม่เจอ mod shop สักทีนะครับผมบ้านก็ยังทำไม่ได้นะครับ ผมก็เลยขอปิดคลิปที่ตรงนี้เลยนะครับผมภารกิจในวันนี้ก็เสร็จไปแค่อันเดียวนะครับ ก็คือทำเลเวลให้ถึงเลเวลแปดนะครับ แต่ว่าภารกิจการจับ mod shop แล้วก็การทำบ้านเนี่ยยังทำไม่ได้นะครับ ผมคงต้องไปต่อ อี พี หน้านะครับ ใครที่อยากให้ผมสร้างบ้านตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมแล้วผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ